อ่ะมาดูข้อห้ากันนะครับ ข้อห้าเขาว่ายังไง เขาบอกว่าถ้า ถ้าแหนชนิดหนึ่ง นะเพิ่มขึ้นจำนวนของตัวเองเนี่ยเป็นสองเท่า ทุกๆสัปดาห์ นะก็หมายความว่าพอผ่านไปเอ่อพอครบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการ เพิ่มขึ้น นะแบบทวีคูณคือสองเท่า นะ อ่าโอเคนะอันนี้เป็น ความสามารถของแหนนะที่มีการเพิ่มขึ้น นะเพิ่มจำนวนตัวเองเนี่ยเป็นสองเท่าทุกๆสัปดาห์นะ อันนี้เจ้าปุ๊กเนี่ยเขาก็ได้แหนชนิดเนี้ย มาจากเพื่อนนะสามต้น นะสามต้นนะ และ ลอยไว้ในอ่างปลาเขาก็ลอยไว้ในอ่างปลา นะ เมื่อครบสี่สัปดาห์เนี่ย คือหนึ่งเดือนนะ ปุ๊กเนี่ย จะมีแหนอย่างมาก ที่สุด กี่ต้น กี่ต้นนะมาดูกันนะ อันนี้ก็เป็นตารางนะเพื่อให้เราเติมลงไปให้ง่ายขึ้นนะก็จะมี ระยะเวลา คือจำนวน นะอันนี้จำนวนแหนแหนที่ลอยในอ่างปลาหน่วยเป็นต้น ระยะเวลาก็คือเริ่มต้น ครบ สัปดาห์ที่หนึ่งครบสัปดาห์ที่สองครบสัปดาห์ที่สามและครบสัปดาห์ที่สี่ นะระยะเวลาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย นะ จำนวนแหนที่ลอยในอ่างปลามันกี่ต้นล่ะ กี่ต้นครับ เริ่มต้นก็สามต้นไงเพราะว่า เขาได้ ปุ๊กเนี่ยเขาได้แหนจากเพื่อนมาไงสามต้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทถูกต้องป่ะอ่ะสามต้นเราก็ใส่ไปเลยสาม พอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บ ครบหนึ่งสัปดาห์ ครบหนึ่งสัปดาห์นะ เจ็ดวันใช่ไหม แหนก็จะมีการ เพิ่มขึ้นสองเท่า นะเพิ่มขึ้นสองเท่า ทำไงอ่ะ ก็ต้องเอา สามไปคูณสองถูกไหม ก็จะเป็นหกอ่ะทีนี้แหนก็จะมีการเพิ่มขึ้น จากสามเป็นหก จากนั้น หก ต้นนะนะ แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ครบสองสัปดาห์ที่ครบสัปดาห์ที่สอง แหนก็จะมีการทวีคูณขึ้นเป็นสองเท่าเราก็ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้คือตัวเนี้ย ลอกมาก่อน แล้วคูณด้วยอะไร คูณด้วยสอง เข้าไป คูณด้วยสองเข้าไป ปักเข้าไป อ่า ก็คือ จะเป็นกี่ต้น เดิมมันหกคูณสองก็เป็นสิบสอง โอเคปะ ทีนี้เอาละไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวครูเขียนใหม่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยสองคูณกับสามคูณสองเนี่ย เรามาดูสองกี่ตัว สองตัวใช่ไหมสามตัวเดียวใช่ไหมอ่ะครูก็จะเปลี่ยนใหม่ ให้เป็นอย่างนี้ จะมองให้เป็น สองกำลัง สอง คูณกับสาม หรือสามคูณด้วยสองกำลังสองก็ได้อ่ะ สามคูณด้วยสองกำลังสอง สามคูณด้วยสองยกกำลังสองนี่ พอผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือครบสามสัปดาห์ แหนก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีก สองเท่าถูกไหมมันก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ย ไปคูณสองก็จะเป็นอันนี้ เพราะนั้นก็เอาสอง ไปคูณกับใคร ก้อนนี้ อ่ะ มันลอกมาก็เป็นสามคูณสองกำลังสอง มันก็จะทำให้มีสองกี่ตัว สามตัว ถูกต้องป่ะอ่ะมันก็เป็นแบบนี้ครับสามคูณ สองยกกำลังสาม นี่ ก็จะเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่ ใช่ไหมสอง กำลังสามก็เป็นแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ เอาละพอผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็ครบสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเต็มก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีก สองเท่านักเรียนเราก็จะเอาสองไปคูณกับ ไอ้ก้อนนี้ก็จะเป็นอันนี้ นะสองคูณ ก้อนนี้ก็จะเป็นก้อนนี้อ่ะก็ทำให้เป็นสองคูณกับเปิดวงเล็บสามคูณกับสองยกกำลังสามถูกปะ มันก็ทำให้มีสองกี่ตัวสี่ตัวเห็นปะคูณกันเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนเป็นแบบนี้ สองอ่ะสามเดี๋ยวนะ สาม คูณกับ สองกำลัง สี่ เห็นไหม ก็จะเป็น สองกำลังสี่ก็เป็นสิบหก สิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปดหรือจะเอาตัวนี้คูณสองก็ได้เป็นสี่สิบแปดนะ นี่ เห็นไหมอันนี้เป็นการเพิ่มขึ้นสองเท่า ทุกๆสัปดาห์นักเรียนนะครับ นี่คำถามเขาคืออะไรคำถามคือว่าปุ๊ก นะปุ๊กเนี่ย เขาจะมีแหนอย่างมากที่สุดเนี่ยกี่ต้น ก็ตอบสี่สิบแปดต้นคือตัวนี้เลย อ่ะเรามาสรุปนิดนึง นะเพราะฉะนั้น เมื่อครบสี่สัปดาห์ เมื่อครบ สี่สัปดาห์ นะ ปุ๊ก นะก็คือลอกตามเขาเลยนะปุ๊ก นี่ เมื่อครบสี่สัปดาห์ปุ๊กจะมีแหนอย่างมากที่สุด นะปุ๊ก จะมีแหน มากที่สุด นะ สี่สิบแปดต้น เห็นป่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบ เอาโอเคจบ แค่นี้เองนะครับ